โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ ก็คุณก็อยู่กับเกม Spider-Man Shattered Dimensions part ที่สองแล้วครับ ก็จาก part ที่แล้วเราก็ได้เล่นโหมดฝึกสอนก็ไป ทีนี้เราก็จะมาเริ่มด่านแรกกันเลยครับ ไปเลยครับ ไม่อยากเสียเวลา โอเค เอา normal หรืออะไรเนี่ยเฟอร์กดไปนั้นช่างมัน อันนี้ผมตั้งใจว่าผมจะ cast เกม Spider-Man Shattered Dimensions นี้ให้จบหมดเลย แล้วค่อยกลับไป cast ดี ซี ต่อ ผมตั้งใจว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ สำหรับคนที่รอ ดี ซี ก็ช่วย รอไปอยู่จนกว่าจะ cast Spider-Man จบแล้วกัน โอเค มาแล้ว
What do you know? I swing around long enough, and my new upgraded spider sense points me towards a fragment.
ฉันได้อัปเกรดของ Spider Sense แล้ว
Definitely sensing something from inside the, uh, jungle room?
Jungle Room ป่าห้องป่า โอ้ไม่แน่สัตว์ถูกแขวนคอทั้ง นั้น
Hey, look at that. If it isn't Mister Tablet Friend,
อ่า นั่นไงชิ้นส่วนอยู่ข้างหน้าแล้ว
right there waiting for me to grab it.
ครับ
Which can only mean one thing.
เราต้อง ระวังครับ มันควรจะมีกับดักเอ้ยนั่นไงโอ้โหมันเป็นกับดัก
Uh, trap! Gotcha!
สำเร็จ
That wasn't so bad.
มันก็ไม่แย่อะไรหรอก จริงๆแล้วโอ้ไม่ตาย
Oh, come on!
เออ แกยาสลบอ้าวเฮ้ย ใครวะ For when you awake จากที่นายตื่นครั้ง เราก็จะเริ่มการล่าคาเวนอ๋อหมอนี่คือคาเวนนี่เอง คาเวนนี่เป็นนักล่านะ เออ คาเวน
That
นั่นเมนิก
maniac. Where is he taking me this time?
อะไรไม่รู้
What horrible death trap will I have to
เขาพาฉันไปไหนอีกครับ
Hey, that pretty nice
ครั้งนี้เขาจะพาฉันไปไหนเนี่ย แต่ยังไงก็ตามเราก็ต้อง ต้องไปเอาชิ้นส่วนมาให้ได้นะครับ โอเค ไป
Okay, let's see where this goes.
เฮ้ย มีของ Spider Emblem อ่า จะไปสามารถอัปเกรดตัวละครคุณได้ อัปเกรดความสามารถ แล้วก็เลือด โอเค ประมาณนี้ ไปครับโห นี่เราอยู่ในป่าเลยครับ ป่าเมซอนป่ะเนี่ย เฮ้ยคลาเวน
Welcome, Spider-Man.
ยินดีต้อนรับสไปเดอร์แมน
Welcome to the jungle.
ยินดีต้อนรับสู่ป่า
This rock, it holds great power.
หินนี่มันมีพลังที่
I could use it to crush
เยอะมาก ฉันจะใช้มันในฆ่าแกเ
like a bomb.
หมือนแมลง
That wouldn't be very sporting of you, would it?
Ah, you speak a great truth.
อ่ะนาย พูด ได้ความจริงมาก
Let this be your prize, if you can survive my gun.
ถ้านายก็ใน
Your powers against my skills.
พลังฉันนี่
Your brain against
ว่าแปลไม่ทันเลย
Come, enter my game of death. Claim your trophy.
มาเล่นเกมความตายเนี่ยนะ
There.
ไม่ครับผมไม่ตายเราผมคือสไปเดอร์แมนฉะนั้นผมไม่มีวันตายเพราะผมเป็น พระเอกฉะนั้นผมไม่ตายแน่ๆ
Come, my Do not delay.
เฮ้ยนี่นี่นี่ First challenge complete กด R R shift right shift เหรอ Web of Destiny โอเคไหนดูสิอ๋อ Web of Destiny ก็อ๋อ นี่จะมาปลดล็อกที่แบบว่าเราทำอะไรสำเร็จก็จะปลดล็อกมาพร้อมกับคะแนน โอเค Page up เหรอ อ๋อ นี่คือการอัปเกรด อ้าว ยังอัปเกรดไม่ได้สักอันเลยเหรอ พิเศษอ่า มีการ Combat Upgrade โอเค มีแบบเดิมใช่ไหมโอเค ไป
Hurry!
เฮ้ยล่วงล่วงล่วงเฮ้ย
Should I not look back?
กดคลิกขวาอ๋อ
Do not mock me, Spider-Man!
ถ้า เราจะล่วงก็ใช้คลิก เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
Wow, you're awfully touchy for a guy who wears leopard print pants.
โอเค
Keep your tights on, I'm coming.
เฮ้ย มีอะไร เออต่อยก่อน
I'm Spider-Man. That's what I do. I break pots.
โอเคไปเฮ้ย เฮ้ย เรามาถูกทางหรือผิดทางวะ เอามาผิดทางดีกว่า โอเค ไป เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูดิ โอเค มีของ ไป เอ้ย ไปตรงนั้นก่อน ไปนี่ก่อน ไปนี่ก่อน โอเค เราก็มา นั่นไง มีของอีกแล้ว เอ้ย นี่มีของ มีของ
Come, come! We have only scratched the surface!
มามาอะไร อย่าพึ่ง เดี๋ยวเราจะ เก็บของก่อน
Seeing you so excited is creeping me out.
โอ้แหลกแหลกแหลกโอเค มาต่อเอ้ยเอ้ยโอเคไปเอ้ยเอ้ยเอาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Come to me!
คำทูมีอะไรอ้าวเฮ้ยมาถึงก็สู้เลยเหรออะ
Yes, there is much for you to experience here. Traps,
กับดัก
long-range weapons, and of course, hand-to-hand combat.
ลูกน้องเรียกลูกน้อง
How cute! You put together your own boy band.
มางั้นเหรอ
My disciples! They've come to study at the foot of the master, to learn the art of the hunt from the greatest hunter of all.
อะไรอะไรมาขู่เหรอขู่เหรอ
And the most modest.
You did.
ช่างมันข้ามก่อนอ่า Defense Shifter กด L shift ค้างไว้เพื่อป้องกันการโจมตี โอเค เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยหมาหมาเฮ้ย อือเอ้ยอืออือ เฮ้ย อือมาเล่นของพลังหน่อยโอ้โหโอ้ยโอ้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เล่นเยอะเล่นไปเยอะ มา เล่นเล่น เสร็จยังตายยังครับ
Next.
ต่อไปล่ะ
Score.
โอเคไม่มีใช่ไหมโอเคไป เฮ้ยของ
It seems my men have not proved much of a challenge for
เฮ้ยไปนั่นดี กว่าไปเจอกันหน่อย ครับสี่คน
Are you kidding? Those guys were brutal. I barely survived.
you. Really?
No, I dream.
มาเจอหน่อย
Take that!
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะอืออือเอาดิ เฮ้ยโอ้โห
Say uncle!
เฮ้ยมาโอ้พลังพลังหน่อย
Next.
ตายยังแต่ยังเหลืออยู่อื้อมา
I could do this all night.
โอเคไปครับ มาปล่อยใหญ่บ้างดีกว่า เฮ้ยมีของมีของ เออมาแล้วครับ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้ยโดนลุมโดนลุม เอ้ยมาต่อ มา โอเคเราได้ทำความอะไรสำเร็จมาดูครับ อ๋อจัดการพวกสิบฮันเตอร์เรียบร้อย อันนี้จัดการเอ้ยเดี๋ยวนี้ดิโอ้จัดการตั้งห้าสามสิบโอเคมา
You're done.
อืมมาเตะ ก่อน
I win again.
มีแค่นี้ใช่ไหมโอเคเราไปก่อนครับ
Kerpow!
โอเคได้ของแล้วก็ขึ้นต่อไป อ้าวเจออีกแล้วมาเอ้ยโอ้โหเอ้ยเกือบเกือบ เอาตายยังเอาตายแล้วดีกว่า เฮ้ยมา เอ้ย อืมเตะ เดี๋ยวเก็บของกันเก็บของกัน โอเคบาย โอ้โหเพื่อเคเกอร์คาเว่นโอ้โห บีตั้ง L shift อ๋อถ้าหลบการโจมตีแบบบางโจมตีมันก็หลบไม่ได้ฉะนั้น
Hey, you talk like it too.
Active evasion is crucial when being attacked.
Lion's head best for everyone.
Roll out of the way.
โอ้ ดาบมันหลบไม่ได้โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหเยอะเยอะมันเยอะมาเล่นพลังหน่อยเป็นไงโอ้แค่นั้นก็ไปแล้วไปสวนแล้วเอ้ยเรามาผิดทางนี่หว่าโอ้จะย้อนกลับมาทำไมวะเอายังไม่ตายเอ้ยโอ้โหพลาดแล้ว อืมเล่นไปเยอะอืมอืมมาทีบหน่อยไปเอาเอาจะรีบไปไหน
Here's some for you.
The jungle still holds plenty surprises.
จะจะสู้แล้วนะ เฮ้ยสีทองเฮ้ยโอ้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 
Sorry, something? Take this, yo!
โอ้เยอะเยอะเยอะมีอ้าวมีอะไรให้อัปเกรดแล้วครับกด คิว อาร์ โอเคงั้นเดี๋ยวซื้อนี่ก่อนแล้วก็ซื้อนี่ต่อเพจอัปเกรดมาแล้วอ่าแล้วก็ปลดล็อกการหลบการโจมตีได้ส่วนนี้ก็ยังไม่มีอะไรปลดล็อกเราต้องรอไปโอเคบายครับโอ้โห
Wait for him to come within range. When you have the shot, take it!
โอ้โหเล่นปืนเลย
I guess this begins the bullet dodging portion of the festivities.
เรายังมี โอ้โหมันทิ้งอัดหน้าเฮ้ยต้องเล็งแล้วต้องเล็งแล้วเฮ้ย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 โอ้โหหลบหลบหลบเฮ้ยหลบก่อนหลบเฮ้ยโดดดิอืมตีออกก่อนเดี๋ยวย้อนเก็บของก่อนแล้วค่อยกลับไปหาเฮ้ยชึบชึบเฮ้ยมาโอ้โหเฮ้ยชึบเฮ้ยหลบได้หลบได้เว้ยสิริมงคลอ่ะอืมเตะไปเฮ้ยเฮ้ยมายิงดิเออยิงไม่โดนยิงไม่โดน มา
See ya!
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะมันใช้ยังไงนะขอย้อนกลับไปดูอีกทีอ๋อกด E โอเคกด E อัพใบใหญ่เยอะๆหน่อยถีบอัดกำแพงเลยไปเฮ้ยอ่าอืมเว็บซิปเว็บซิปเฮ้ยอ้าวถีบถีบไปต่อครับเฮ้ยมันมีกับดักนี่ว่าหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชึบชึ
I'll keep dishing it out if you keep taking it.
บชึบ เป็นไง อ้าวอะไรเสร็จอีกแล้วครับย้อนกลับดูอีกทีหนึ่ง ดูดีครับ อะไรวะ staking อ๋อ web kick save kick โอเคเรามาอัปเกรดนี่ก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคซื้อครับต้องซื้ออย่างเดียวไม่มีอะไรให้ซื้อแล้ว
Do you not feel it now? The blood pounding in your veins. The thrill that rouses.
โอเค checkpoint แล้วเราไป
You all want to dance with me? Uh, I'm flattered.
อ้าว web strike คืออะไรครับ กด Q อะไรเนี่ยระหว่างจากการโยนโอเคนั้นอ๋อ
Try a web.
ขอใหม่ขอใหม่ กี้ไม่เป็นเมื่อกี้ฉันไม่เป็น โอเคขอ ใหม่ครับ
And some for you.
เฮ้ย เออ โอเครู้แล้ว web strike ยังไง มามาอีก อ้าว
Say uncle.
มาเจอหน่อย อืม web strike อีกรอบ อืมสามแล้ว เฮ้ยไป อืมทีมหน่อยทีมหน่อย เฮ้ยมา web strike หน่อย เฮ้ยไม่ใช่ ยกเลิกยกเลิกเปลี่ยนทางหน่อยครับ เฮ้ยมา web strike web strike web strike เฮ้ยมา web strike
See ya. Wouldn't want to be ya.
web strike เฮ้ยโอ้ยหลบหลบหลบ เจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว เอ้ยไม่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  แปดแปด เก้าแล้วเก้าแล้วนิดเดียวนิดเดียว โอเคมา เอ้ยโอ้มา โอ้ย มา เยอะ
Take this, yo.
โอเคครบครบสามสิบตัวแล้ว โอเคตาย
Score.
โอเคมีอะไรให้อ้าวมีการอัปเกรดแล้วครับมาอัพเลือดหน่อยสักหนึ่ง เล็กโหมด อะไรคือเล็กโหมดเขาไม่รู้แต่ขอเพิ่มไอ้นี่ก่อน วิชั่น ยังไม่อัพปลดล็อกโอเคไปหน้าอื่น โอ้ยแรกโอเคมา โอ้ อ้าวปลดล็อกอีก โอเคมา เฮ้ยเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
That solves that.
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวอ้าวยิงไม่โดนยิงไม่โดนเว้ย อืมมาคืนคืน หมดโอเค อ้าว cutscene
Spider sense. A fiery spear. Point taken.
เฮ้ย
Another boy band? Are you guys gonna sing for me?
อ้าวเจออะไรแล้วครับ
Ooh, I'm scared.
เฮ้ยโอ้ยอะไรอะไรอ๋อถ้า web strike ก็ให้หลบอย่างเดียวเพราะเราไม่สามารถไหนว่าถ้ามันใช้ทำไมมันใช้ไม่ได้ขออีกเลยลอง
I'm Spider-Man. That's what I do.
ดิ
I break butts.
เฮ้ยโอ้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 ไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนี่เองเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ยหลบหลบก่อนเฮ้ยหลบก่อนเฮ้ยอย่าแหลก อืมมาสงสัยต้องใช้เอ้ยโหต้องเร่งหน่อยแล้วแข่งกับเวลาหน่อยเมื่อกี้มัวเสียเวลาไม่ได้เลย
Here's some for you.
เอ้ยโหยจะตีซะหน่อยเอ้ยอื้ออื้อมาฟันมันหมดเนี่ยแหละอื้ออื้อมาโอ้โอ้ยเยอะเยอะโอ้
And stay down.
โอ้ยมันเยอะมันเยอะมันเยอะแฮะมาเล่นงี้เลยกันโอ้ยโอ้ยไม่ไหวอะไม่ไหวตัวเยอะมันต้องเล่นกันอย่าง งี้เอ้ยมามาอืมมามามาหน่อยอืมมามามาเอ้ย
Take this, yo.
โอ้โอ้เดี๋ยว
Bad guy, corner pocket.
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้ไม่ไหวไม่ไหวเล่นดาบเดียวมาเลยเล่นดาบ
Take this, yo.
มาต้องเล่นกันอย่างนี้เล่นอย่างเดียวแล้วอะ เล่นแต่ท่า
Stop hitting your face with my fist.
เนี้ย เจออย่างนี้ต้องเล่นแต่ ท่าเดียวอะ
See ya, wouldn't wanna be ya. I win again.
ตาย หมดยังเอายังยังเหรอยังยังตายแล้วมั้งโอ้ โหยังมีอีกเหรออันนึงก็จะไม่ไหวอยู่แล้วนะเอากันเอาสิเอาโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้จะไม่ไหวแล้วอือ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 เฮ้ยมาอีกตัวหนึ่งครับเฮ้ยมาเล่นท่าเดียวแล้วอะตรงเนี้ยอืมมาเล่นตายแล้วครับเฮ้ยเก็บเก็บนี่หน่อยโอ้มันยังจะมาอีกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยิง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 
Stay down. I know Kraven.
อ้าว
His place will be loaded with traps. Gotta stay alert.
โอ้ยระวังเส้นเส้นมีกับดักอยู่เฮ้ยกระโดดเฮ้ยระวังระวังโอเคครับเฮ้ยโผงเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
Ow! What did I just say?
พลาด เลยมัวแต่เก็บของจนโดนกับดักจนได้ไม่เป็นไรเราคิวเลือดได้อยู่ครับสีเทาสามารถคิวเลือดได้แล้วก็ต้องไปไหนต่อเอ้ยมีของหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ย ไม่มีอะไรโอ้ยโอ้ยอีกแล้ว ไอ้โหโดนอีกแล้ว เฮ้ยทำไมมันงี้วะ แล้วจะไปยังไงเนี่ยฮะ อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ใช่เปล่าวะ มีเว็บพูเปล่า อ้าวนั่นไงไม่ได้ใช้ spider sense มาเลย เฮ้ยอะไรโอ้ใหญ่
Yikes! Don't think it's gonna work.
อย่าคิดว่ามันจะไม่ได้ผล
Hmm, gonna have to find another way.
เลย
Oh, come on!
โอ้ให้ตาย
Sorry, I'm allergic to bullets. They ruin my complexion.
Ah,
โอ้
cannot dodge forever.
ได้ไม่ได้หลบได้ตลอดหรอก ต้องมีการระวังกระสุนด้วยเหรอเนี่ย โอ้ยเก็บนี่ก่อน โอเคมาเลือดเต็มแล้ว เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังกระสุน ตีก่อน เฮ้ย
Ooh, ooh, is this a private fight or...
โอ้เล่นกันอย่างนี้เอ้ยโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว หลบได้นะเว้ยเอาดิเอาดิ
Bop.
เฮ้ยเจ้าโอ้ยหลบได้ฟ รีๆเลย
You don't look so good.
มาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่ง ยิง
Shot for me.
เฮ้ยจะ จี้เป็นไงหลบไปได้หลายนัด มามามายิงยิงดิมาดิมาดิมามามา
No!
ไอ้โอ้ยหลบได้เว้ย เอ้ยเอาเอาเอามามามา อืมมา มายิงอีกดิ อื้อมาเจ็ดนัด แล้ว
Here we go.
เฮ้ยไม่มีเวลาเล่นว่ะเดี๋ยวขอ เก็บ
You shall not escape.
เฮ้ยหลบมันหลบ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 เอ้ยโอ้ย
I have you in my sight.
เฮ้ย
Who's having a good time? Raise your hand.
เฮ้ยอุ้ยเฮ้ยหลบหลบ โดนลูกน้องแทนเออล่อลูกน้องอ่ะมีความคิดดีแล้วล่อลูกน้องมา โดนยิงหน่อยมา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 ยิงอืมเกือบโดนแล้ว
I win again. I'll keep dishing it out if you keep taking it.
You shall not escape.
มา อือโดนแล้วเยี่ยม อือ
Got your nose. Bingo, bango, bongo.
โอ้ ยเกือบโดนแล้วโอ้โอ้ยลืม ไปว่ากันไม่ได้อือ
Leave it. This shot will fail you.
Bop.
มายิงไม้หน่อย
Oh, I am good.
You test my patience.
มาดิ มาอีกเด้ เอ้ยโอ้ โหเกือบแล้ว
This shot will fail you. No!
เอ้ยเอ้ยขึ้นขึ้นไปครับ เดี๋ยวมีอะไร โหมีตั้งเยอะอันไหนดีเนี่ย Bird Eater โอเคครับชอบแล้วครับงานนี้ ซื้อครับซื้อ ซื้อดิโอเคครับ โอ้โอ้โดนละโดนละ เฮ้ยเป็นฟ้าเฮ้ยโอ้โหแหลกแหลกว่ะ
Say uncle.
Outrageous. You are lucky. That is all.
มาครับโอ้ยโอ้ไม่ ไหวไม่ไหววะ
And some for you.
โอ้โอ้ยโอ้
You test my patience.
โอ้โอ้โอ้ มาเล่นไปครับ เฮ้ยอ้าวโดนเป็นเพื่อนมาจับให้ขอจับหน่อย
Who's having a good time? Raise your hand.
You shall not escape.
มาต่อย ไปครับ
Score.
เอา
And stay down. That was the best you could do?
This shop.
Who's having a good time? Raise your hand.
I don't believe it.
Oh! No hit.
Yet, yet, yet.
เกไปครับ
You test my patience.
เฮ้ยโดน มา ไปมาอย่าไฟไปส่งให้
Curses!
โอ้โอ้จับส่งให้ไหม ลงน้ำเลยไม่ได้ไหมเนี่ย
Ooh, ooh, is this a private fight or can I join you?
โอ้มันเยอะอะ เล่นแต่ท่าเดียวแล้วกันถ้าเยอะอย่างเงี้ย
Now, you die.
Say uncle. Hmm, you don't look so good.
โอ้ยเกือบโดนแล้วไง
Thanks for playing.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหหลบได้มามาเล่นเงี้ย
You shall not escape.
เฮ้ยโอ้ย เฮ้ย หลบได้เฮ้ยรีบไปก่อนครับจะสาย
Anybody else? No?
แค่ไปเรามาอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ้าวเจออีกแล้วมากันโอ้ยโอ้โห มาอัน
First come, first served.
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อืมอ้าวฟาดไม่โดนแล้วตายซะงั้น โอเคไปแล้วครับ เช็คอ้าวมีการเดินอย่างนี้แสดงว่าต้องมีเรื่องอะไรอีกแล้ว อ้าวเวทีครับ มีการประลองแล้วครับ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลขหนึ่งคือสไปเดอร์แมนนะครับ
Let me guess.
ดึงดึงดึง
Two men enter, one man leaves. Am I right?
โอ้โห นี่คน หรือไดโนเสาร์
Wow, love your headdress. Is that from the Skull Collection? May I suggest an accoutrement? This ought to...
ช่างมันครับมาเจอหน่อยครับ ไหน
Hey, what's up, Tiny?
เฮ้ยเฮ้ยมามา มา โอ้ ทางเก่ง มา มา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 เล่นแต่ท่าเดียวแหละโอ้โห มาท่าเดียวอ่ะเล่นเล่นแต่ท่าเดียวอ่ะ เฮ้ยอ้าวมีคิวมีคิวปิดฉาก น็อกเอาท์เลยดิ เอาละครับตัวต่อไปจะเป็นใครครับ อ้าวเจออีกตัวแล้วครับ
Still he lives. I thought I taught you better than that.
เคเว่นเคเว่นอ้าวดันมาฆ่า
I promised to show you a true hunt. I promised you
อ้าวแสดงว่าเราจะ
victory.
มาปะทะกับ
And I am a man of my word.
เคเว่น
And now, the end game.
อะไรเกมจบแล้วเหรอ
He's blinded by the thrill of the hunt.
ฮะยัง เว้ยฉันจะชนะเอง ให้ดู
Wait for his lunge, then strike.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ยมามาหมัดมึง อืมมามา เฮ้ยมีอะไรไหมมีอะไรไหม มามาครับเอ้ยมาแล้วก็ตีครับ ต่อยมันต่อยต่อย ต่อย ต่อยอื้อมาจับได้ไหมเนี่ย เอาจับไม่ได้ โอ้ยโอ้ยมีอะไรมีอะไรมีอะไร
Activate this fight!
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหกดผิดอืมเว็บซิปเว็บคลิกแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โดนเลย โอ้มันแหลกอะก็เลยเล่นลำบาก
I wait your move, my...
เฮ้ยเดี๋ยวมาต้องเล่นท่าเดียวแล้วอืมมามาเล่นเล่นเล่นโอ้ยเต็มตัว เฮ้ยมาแล้วเว้ยอืมขึ้นลงมาก่อน มามามา เข้ามา เด้เฮ้ยเจ้า
In case you haven't heard, there's a law against hunting men.
มาเล่นเล่นแล้วทีนี้
Stick of powers.
เล่นอ้าว คิวมาจับทุ่ม เป็นไงลุกมาเฮ้ยนี่อ้าวมีต่อยหน้าเห รอ
The best offense is a good defense.
อ้าวมีการต่อยหน้าแล้วครับ โอเคมา โอเคเฮ้ยนี่นี่นี่โอ้ยหลบได้ เฮ้ยนี่หลบก่อน โอ้ยงี้มีการใช้เอฟเฟกต์กันเดมางั้นขอเลขเอฟเฟกต์หน่อยครับ มา อ้าวมีการต่อย โอเวอร์เอเลฟ โอเคมางั้นต่อย ต่อย อืม
Be honest, do you think I'd look good with a mustache?
ต่อย อืมต่อย เฮ้ย เฮ้ยหลบได้ทำไมอืมเอาดิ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 เอา
Your strength, I have under.
อืมพูดมากพูดมากต่อย ต่อย ต่อยต่อยเลยทีนี้เอาดิเฮ้ยนี่หลบได้ทำไมจะไม่โดนมาต่อยต่อยหน่อย อืม
Doesn't my outfit...
อืมเป็นไงจูกจูกกันดิ อ้าวมี อะไร
I wait your move, my prey.
เฮ้ย
Hey, Kraven, why don't you make like three trophies of stuff?
เฮ้ยโอ้โหเกือบแล้วอืมมา เฮ้ยอือ
I've had my fill of you.
อือ โอ้ เฮ้ยมีการขึ้นเฮ้ยมาแล้วอืมซิปคิกซิปคิก
Enough of this.
มามาอืมมาเล่นเล่นของใหญ่ มาอีกทีอีกที จะตายอยู่แล้วใช่ไหมเอ้ยมาแล้วมาแล้วเป็นตัวตัวเฮ้ยมาซีฟคิกอีกรอบ โอ้ยโอ้ยเล่นโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เดี๋ยว มาอีกทีนึงมาจะตายอยู่แล้วเออเอามีอีก เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยโดนเลยทีนึง เฮ้ย หลบได้เมื่อกี้เล่นมาขอคืนหน่อยอืมเอาดิเอาดิเอาดิอืมต่อย เฮ้ยหลบได้ทำไม อืม ต่อยหน่อยต่อยต่อยเฮ้ยเราโอ้ยเกือบเกือบอืมอืมมามาอืมเล่นที่หน้าเนี่ยแหละอืมต่อยหน้า อืมอืม อืมเละเละอือ
Lights out, Kraven.
จะตายอยู่
This hunt is over!
แล้ว การล่าจบแล้ว
I command you to leave!
ฉันชนะ อืมเป็นไง ไปเลยเกมจบ
Holy cow, that worked. All right,
ผู้ ชนะคือสไปเดอร์แมน
uh, let's find Kraven.
ไปไปตามหาเควินกัน โอเค รู้สึกว่า part นี้จะยาวมากนะ รู้สึกว่ามันจะมีทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังนะครับก็ part นี้เราจบครึ่งแรกไปก่อนเดี๋ยว part หน้าเราจะมาเล่นครึ่งหลังกันนะครับก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ